โชว์ใบรับรองแพทย์ ลูกนัทบุกสภาทวงเงินล้านสิระ โชว์ใบรับรองแพทย์ ยืนยันตาขวาบอดจริง ลูกนัทบุกสภาทวงเงินล้านสิระ โชว์ใบรับรองแพทย์ ยืนยันตาขวาบอดจริง ลั่นพร้อมไปตรวจโรงพยาบาลที่นายสิระยืนยัน จะเอาหมอมาตรวจสัก สามร้อย คนก็ได้ จากกรณีนายสิระเจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ระบุ นายธนัท ธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทไม่ได้ตาบอด เอาแค่เลือดเข้าตามาหวังผลทางการเมือง พร้อมเรียกร้องให้แสดงใบรับรองแพทย์ยืนยัน หากตาบอดจริง ควักจ่ายให้หนึ่งล้านบาท ต่อมานายธนัทโต้ตอบทันทีว่า ขอรับคำท้า และยินดีให้ตรวจที่ไหนก็ได้ พร้อมให้เตรียมเงินสดเอาไว้ด้วย จะเอาไปแจกให้คนไร้บ้าน แต่หากตนตาบอดไม่จริง ก็ยินดีจะบริจาค สิบ ล้านบาท ให้ไปแจกจ่ายคนไร้บ้านเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งยังได้ออกรายการ เพื่อเปิดดวงตาโชว์ให้เห็นว่าได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ล่าสุดช่วงสายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นายธนัทได้เดินทางไปยังรัฐสภา เพื่อทวงถามเงิน หนึ่งล้านบาทจากนายสิระที่ประกาศท้าเดิมพันไว้ โดยนายธนัทยังนำใบรับรองแพทย์ระบุว่าตาขวาบอดมายืนยันด้วย โดยนายธนัทกล่าวว่าตนพร้อมนำทรัพย์สินมูลค่า สิบ ล้านบาทมาวางกอง เพื่อเดิมพันและยืนยันกับนายสิระ โดยยืนยันอีกครั้งว่าตาขวาบอดจริง บางครั้งตายังกระพริบได้ แต่ยืนยันมองไม่เห็นแน่นอน หากมองเห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่นายสิระว่า ตนพร้อมบริจาคเงิน สิบ ล้านบาท จากนั้นตนและนายสิระจะนำเงินไปให้ประชาชนไร้บ้าน และผู้ยากไร้ทันที โดยไม่คิดมาก พร้อมไปตรวจโรงพยาบาลที่นายสิระยืนยัน จะเอาหมอมาตรวจสัก สามร้อย คนก็ได้ ส่วนแนวทางรักษาให้มันกลับมามองเห็น ตอนนี้ยังไม่มีวิธีให้กลับมามองเห็น โดยหมอที่รักษาก็ห้ามหลายอย่าง แต่หลายคนก็ไม่ทำตามหมอเช่นกัน ตอนนี้หมอรักษาให้เป็นดวงตาดูเป็นปกติ แต่นานๆตาจะเริ่มฝ่อไป เมื่อเช้าได้โทรไปคุยกับนายสิระแล้ว ก็คุยการเมืองกันสนุกสนาน และคุยเรื่องม็อบก็ไม่มีอะไรต่อกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด